เผื่อเจอเกมที่ใช่ อุ้ยสวยคูณโคตรเยอะคูณโคตรเยอะ คูณโคตรเยอะ เออแต่ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับเกม Buffalo Kingdom เอ้ย Buffalo King Megaways นะคุณผู้ชม มา ลงทุนมา 90,000 นะ เกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคุณผู้ชม เราต้องมาลุ้นไปพร้อมกันนะว่าเกมนี้จะ work หรือไม่ work ควรเล่นตามหรือไม่ควรเล่นตามนะคุณผู้ชม มา เราจะพิสูจน์เอง มาครับ 12 หมุนรอบแรก work ไหม จะ work ไหม จะ work หรือเปล่า โชะ โอ้โห เหมือนอัตราการจ่ายตัวคูณมันจะเป็นแบบว่า ไหลนะ เมื่อมีการจ่ายปุ๊บตัวคูณจะไปคูณช่องซ้ายมือ แล้วพอหมดรอบนั้นคูณก็จะหายไปนะคุณผู้ชม เหมือนจะยากอยู่นะเกมนี้ ทรงมันยากอยู่นะ เพราะตัวคูณมันต้องลงมาพร้อมกับการจ่ายตังค์ คล้ายๆ Sweet Bonanza เลยคุณผู้ชม คล้ายๆนะแต่ Sweet Bonanza มันยังพอลุ้นคูณ100ลุ้นคูณ50ลุ้นคูณ10ลุ้นคูณ25ลงมานะ แต่อันนี้คือมันต้อง ลุ้นตัวคูณให้มันคูณเยอะๆ มันยากอยู่อัตรามันทรงยาก รอบแรกเกลือเลยว่ะว่าเกลืออะไรนะ เกลือจัดเย็ดโคก โอ้โห เกมนี้ไม่จ่ายกันมั้งเนี่ย เกมไหนจ่ายดีก็จ่ายนะ เกมไหนไม่จ่ายก็ไม่จ่ายนะคุณผู้ชม ใครที่ติดตามผมนี่ไปเลือกเกมที่ ผมแตกมาไปเล่นดูได้นะ <coughs> แต่เกม Dog House นี่ให้นะ แตกดี คุณผู้ชมลองไปพิสูจน์กันดู แต่ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกมแปลกใหม่ๆ เผื่อเจอเกมที่ใช่ อุ้ยสวย คูณโคตรเยอะ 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 แตกแน่ คูณ อุ้ย คูณ270 ไหลอีก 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 ไหลอีกลูกพ่อ ไหลอีกลูกพ่อ ไหลอีก ไหลอีก 270 เท่าไหร่ 200,000 โอ้โห โอ้โห อาหา ของจริง ของจริง โอ้โห โอ้เหี้ย ของจริง ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ยังด่ามันอยู่เลยนะ อยู่ๆบทแม่งจะมาตัวคูณแม่งลงมาทั้งแถบเลย โอ้โห แล้วมาคือ มา เหลือตาสุดท้าย ตาสุดท้าย ตอนแรกไม่ได้หวังแล้วกับเกมเนี้ย ไม่ได้คิด ไม่ได้ฝัน ไม่ได้หวัง ไม่ได้หวังเลยว่ามันจะแตก ว่าแตกยาก อยู่ๆแม่งฟุก เอาง่ายฟุกเลยนะ ตัวคูณแม่งลงมาคุณผู้ชม และเป็นการซื้อรอบแรก โอ้โห แบบนี้ก็เพนดีครับคุณผู้ชม แบบนี้จะรอช้าเหรอคุณผู้ชม โอ้โห ลองซื้ออ่ะ ลองซื้อตั้งตาก็ได้ แต่ซื้อถูกๆนะ เราได้กำไรมาแล้ว เราต้องซื้อถูกๆนะคุณผู้ชม เซฟตังค์ไว้ ไป โอ้โห ลองซื้ออีกตาหนึ่ง ลองซื้ออีกตาหนึ่ง ลองของลองดูดิ เหี้ย ของจริง ไอ้เหี้ย อ๋อ รอบนี้มาซื้อลองดูนะไม่แตกเราก็ไปอยู่ดี พอแล้วเราอิ่มนะ โอ้โหสวยช็อตนี้มาสวย สวยไหลไปอีกไหลอีกหนู ไหลอีกหนู 1,000โอเค โอเค มารอบสุดท้ายอ่ะเกี่ยวกับลาด เราก็ไม่คิดแล้วผมปล่อยจอยนะคุณผู้ชมปล่อยจอยแล้วกะว่าเราไปซื้อรอบใหม่น่าจะเสียเพราะมันจ่ายยาก แต่เมื่อกี้คูณมาขี่กัน4ตัวมั้ง 4-5 ตัวคูณขี่กันอ่ะ กำไรหน่อๆนะ200,000 ฝ่า โอ้โห ช็อตปาฏิหาริย์เมื่อกี้ซื้อเท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมโอ้โห ไปลองเล่นกันดูได้นะซื้อไม่แพงด้วยเพราะตาแรกบินเปิดหัวเอง เมื่อกี้มันแค่บินเปิดหัวนะ โอ้ดันแตกซื้อ 7,000 กว่าบาทนะแตก 200,000 อ่ะ โอ้ เชี่ยบ้าไปแล้วถ้าเมื่อกี้ซื้อ 7,000 10 เท่า 70,000 20 เท่า 25 เท่าเกือบ30 เท่าคุณผู้ชม ช็อตเมื่อกี้ โอ้เป็นไปได้ โอ้ยังตาตึงใจอยู่เลย โอ้โห นี่บัฟฟาโลนี่ของจริง จ่ายยากแต่ถ้าบทจะจ่ายก็มาแบบตกใจนะมาแบบตกใจร้องจาก10แมวนรกทั้ง10ทั้งแมวทั้งสิงโตไม่เป็นสิงโตหมาป่าไม่ว่า หมาป่าของคนโลกเหนือ10ไหลต่อคูณไปไหนคูณไปไหนคูณไปไหน คูณไปไหนคูณไปไหน เหลือ2รอบสุดท้ายคูณขี่กันเนี่ยมึงเอ้ย โอ้โหหมดแล้วว่ะคูณเนี่ยคูณมาเนี่ย3คูณ3 10หมาป่าหมาป่า โอ้โหอีแมวมาจมเลย โอเคนะคุณผู้ชม 2,200 เราเมื่อกี้ที่ 2,000 ได้กำไร200ได้กำไร2ตาติดเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้ซื้อเท่าไหร่วะเมื่อกี้ซื้อเท่า75ไม่จำไม่ได้ ซื้อ 7,500 แตก 200,000 ฝ่าโอ้โหเป็นไปได้เกือบ30 เท่า30 เท่าคุณผู้ชม โอ้โหขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมโอ้โหอิ่มอกสำราญใจกับปีนี้ปีใหม่ โอ้โหผ่านปีมาได้อย่างสวยงามหมดจดเลยนะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับ